Coming soon for you everyone. ทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสามารถรับฟังคำทำนายได้ในวันนี้นะคะ ทำนาย by CAC ทำนายโดยแอดมินชื่อพิมพ์ของช่อง Cover Station Channel สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ตอนนี้มาฟังคำทำนายดวงคนเกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะ ทำนายชีวิตโดยทั่วไปการงานการเงินความรักโดยรวมนะคะ ไพ่ทั้งหมดที่จับมาทั้ง 10 ใบนะคะ ก็จะเป็นไพ่การเงินเสียประมาณ 80% นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เกี่ยวกับการเงินและก็การงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเริ่มฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ สำหรับไพ่2ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดช่วงชีวิต ปัจจุบันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณก็จะได้ไพ่8เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ตำแหน่งชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ คุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีเงินนะคะ มีเงินอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ ชีวิตในช่วงนี้คุณไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่อง การงานอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะทำเงินทำมาหากินได้นะคะ แล้วก็พอมีเงินเข้ามามีฐานะดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ กันต่อเลยนะคะสำหรับไพ่อีก2ใบถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของคุณก็คือได้ทั้งหมด ได้ไพ่เหรียญ7เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ตำแหน่งเจ้านายผู้อุปการะครอบครัวก็จะได้เป็นอัศวินเหรียญนะคะ ก็คือคำทำนายของอนาคตข้างหน้าของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีเงินเก็บค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลย คุณจะเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้มีอุปการะนะคะ ก็คือจะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินเจ้านาย หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวอย่างนี้นะคะ ก็จะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ เป็นอย่างดีเลยค่ะ2ใบต่อมาเลยนะคะ ก็คือเป็นไพ่ตำแหน่งของอดีตที่เพิ่งผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมานะคะ คุณก็ได้ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือในส่วนของคู่ครองกับคุณนะคะ จากที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ หรือว่าจากศูนย์นะคะ คุณก็มาช่วยกันทำมาหากินอดีตที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าพวกคุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ แต่ก็ผ่านพ้นมาด้วยดีนะคะ กับการทำธุรกิจร่วมกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็จะมีอารมณ์แปรปรวนบ้างนะคะ ในช่วงข้างขึ้นนะคะ ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะคะก็คือคู่ครองชีวิตการทำงานของคุณประสบความสำเร็จค่ะจากคู่ครองค่ะ ไพ่ใบต่อมาเลยนะคะก็คือเป็น2ใบที่เกี่ยวกับปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึง สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของคุณนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะก็คือจะมีงานสังสรรค์งานรื่นเริงการไปเที่ยวนะคะมีเยอะแยะมากมาย คุณก็เองก็อยากไปกับเพื่อนนะคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านการเงินคุณก็คือต้องการที่จะแบบว่าไม่สิ้นเปลืองในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ คนอาจจะมองว่าคุณโอ้โหช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองกันจังเลยนะอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเป็นสภาวะแวดล้อมปัญหาของคุณก็คือคุณแก้ไขปัญหาด้วยการมัธยัสถ์แก้ไขปัญหาด้วยการรู้จักที่จะประหยัดแล้วก็ใช้เงินนะคะการท่องเที่ยวคุณสามารถที่จะ ประหยัดแล้วก็ไปท่องเที่ยวในภายหลังที่คุณมีเงินเก็บมากพอแล้วนะคะส่วนคนที่ได้ไปท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะคุณก็จะไม่ใช้สิ้นเปลืองเหมือนกับที่ผ่านๆมานะคะช่วงชีวิตช่วงนี้ดีค่ะ ถึงไพ่สรุป2ใบนะคะใบแรกก็จะเป็นไพ่นักบวชนะคะก็คือความคิดภายในใจของคุณนะคะก็คือรู้สึกว่าปลงแล้วกับชีวิตนี้แล้วก็อาศัยหลักธรรมะนะคะในการดำเนินชีวิตคุณมีความเยือกเย็นมากขึ้นนะคะคนเกิดวันอังคารจากที่เคยร้อนนะคะก็คือมีความเยือกเย็นแล้วก็สุขุมรอบคอบมากขึ้นนะคะ มีเทวดาคุ้มครองให้แล้วแคล้วคลาดนะคะจากภัยอันตรายต่างๆนะคะคุณภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอนะคะที่คุณเชื่อนะคะแล้วก็แผ่นสรุปก็คือ King of Pentacles ก็คือเป็นไพ่เศรษฐีนะคะคุณได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะทางด้านการเงินนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้คุณเน้นการเงินมากกว่าสิ่งไหนๆนะคะก็คือคุณจะได้ดังคุณได้ดังหวังนะคะสิ่งที่คุณหวังไว้เกี่ยวกับการเงินนะคะคุณก็จะได้เป็นเศรษฐีตามที่คุณต้องการนะคะเดือนนี้คุณมีการเงินดีมากเลยนะคะขอให้คุณรักษาไว้นะคะ ต่อกันด้วยนะคะชีวิตโดยทั่วไปเลยนะคะของคนเกิดวันอังคารเดือนมีนาคมนะคะการงานนะคะได้พบความประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะมีการยอมรับในผลงานของคุณนะคะการเงินก็เป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะส่วนมากคุณก็จะให้คำปรึกษาคนอื่นพูดแล้วก็ได้เงินอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องความรักนะคะตอนนี้คุณก็ได้พบเนื้อคู่ที่คุณต้องการแล้วนะคะเดือนนี้คุณจะได้พบคนที่ถูกใจแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อวยพรให้คุณมีความสุขด้วยนะคะสุขสมบูรณ์ในชีวิตด้วยค่ะบริวารลูกน้องนะคะคุณก็ไม่ได้ไปถือสาอะไรเขานะคะเพราะคุณคิดว่าเสมอว่าคนที่ทำดีก็ได้ดีบอกลูกน้องนะคะก็คือคุณทำดีก็ได้ดีคุณทำไม่ดีคุณก็ได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีระบบการปกครองของคุณเป็นระบบที่ เป็นไปตามกรรมนะคะก็บอกลูกน้องไปแบบนี้นะคะแต่ลูกน้องของคุณก็เป็นคนดีค่ะ ก็มาถึงคำทำนายนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะไพ่10ใบนะคะจะบ่งบอกถึงอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ก็คือคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนเข้มแข็งสู้ทุกอย่างนะคะ ไม่เคยยอมแพ้อะไรเลยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความฉลาดอาศัยหลักธรรมะในจิตใจนะคะ คนเรานะคะมีความรักหรือว่ามีคนมารัก คุณก็ว้าวุ่นนิดนึงนะคะ อดีตที่ผ่านมาในเรื่องความรักคุณก็ว้าวุ่นมีคนมาชอบมีคนมารักเยอะนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่วางเฉยทำตัวดีนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนี่ก็คือเป็นผู้ชายก็เกรงใจคุณนะคะ อดีตนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนแสงทองส่องสว่างให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภนะคะ การเงินก็จะมี แบงก์มีธนาคารมาปล่อยกู้ให้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องที่คุณจะต้องเจอคือ พอคุณมีเงินมีทองปุ๊บก็จะมีคนมาขอเงิน หรือว่ามาหาคุณที่บ้านนะคะ ก็คือคุณก็ช่วยเหลือไปตามอัตภาพนะคะ ตามสิ่งที่พอคุณจะให้ได้นะคะ งานบวชงานแต่งอะไรคุณก็ช่วยไปนะคะทำบุญไปนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็จะกลับมาหาคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอวยพรคุณอยู่แล้วค่ะ สำหรับอนาคตนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไปสัมมนาต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือห่างเหินกับคนรักอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็จะกลับมาคืนดีกันมาอยู่ด้วยกันนะคะ ห่างกันสักพักนิดเดียวนะคะโดยสรุปก็จะได้ไพ่เทวดานะคะ คอยคุ้มครองชีวิตคุณนะคะ ชีวิตสุขสมบูรณ์ค่ะ ขอสรุปคำทำนายสั้นๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ของคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารเดือนนี้นะคะ มีสถานะทางด้านการเงินนะคะ สถานะทางด้านการเงินเข้าขั้นเศรษฐีนะคะ มีเงินเก็บนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีโชคลาภ มีบริวารที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่สุดของคุณอีกเดือนหนึ่งนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังคำทำนายในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มาฟังคลิปใหม่ได้นะคะ ในเดือนถัดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ